สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะผมนี่เกม Team Fortress สอง ไม่ใช่ Team Fortress Counter Strike The Falcon ทู กันอีกแล้วครับผม ครับผม เพราะว่า วันเนี้ยผมแบบเผลอไป ผมสามารถที่จะฟาร์มเงินด้วย ตัวละคร Engineer ได้ด้วยการเล่น map <coughs> การ payload bot ครับผม ว่าตอนผมเล่นอยู่มันมีคนหนึ่งเขาแบบได้คือฆ่าคนได้เยอะมากเขาที่เขาเล่นเป็น Engineer ผมก็งงแต่ผมก็เลยลอกลองเขาไปดูปรากฏว่าฟาร์มเงินได้จริงๆครับผมก็เลยมา ลองผมก็จะมาให้ให้ดูว่าเออว่ามันฟาร์มเงินยังไงนะขั้นแรกครับผมเหมือนเดิมครับ วางเจ้านี่นะผมวาง teleporter ไว้ฐานเรา คือเราเราต้องวาง teleporter ไว้ฐานเราเสมอนะผมนะ เราต้องวาง teleporter ของเราไว้ในฐานเราเสมอ วันนี้บนฝนจะตก สงสัยวันนี้ผมคงต้องแบบเรียกว่าไง ว่าไงอะผมสงสัยวันนี้ผมคงต้องแบบ เอ่อตัดคลิปแล้วล่ะเพราะว่าพ่อผมชอบไปนั่งเล่นแถวตรงนู้นแต่แบบไม่บอกผมบอกพ่อ เพราะผมชอบไปนั่งเล่นแถวตรงระเบียงนะผมขอบอกก่อน ผมผมต้องไปเก็บผมจะวางคือเราคือต้องวาง sentry นะผมไว้ตรงนี้แหละ ครับผม ไฟไม่พอดีเท่าไหร่วะ เอา sentry ตัวนี้ตัวเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเงินได้อย่างดีงามครับผม แต่ว่าตอนแรกเนี่ยทีมสีฟ้าเนี่ยจะตายตลอดครับผมตายครบห้าคนเลยครับผม ผมนะ เพราะว่าทีมเรามันโหดนะผมทีมสีแดงมันโหด ทำไมได้ครับผม จะวางอีกตัวตัวหนึ่งด้วยกัน คือผมวางผิดมันต้องวางแถวตรงนู้นอะคือผมวางผิดอะ ขอโทษแล้วผมผมวางผิดมันต้องวางให้ถึงประมาณตรงเนี้ยมันจะดีนะผม เขาบอกก่อนมันจะดีนะมันจะดีแบบมากๆครับผม เป็นการฟาร์มเงินที่ดีนะครับผม แต่ทีมแดงมันจะโหดเนี่ยแหละทีมแดงมันโหดทำให้แบบการฟาร์มเงินของ Engineer ค่อนข้างด้อยอยู่นะ คือเงินสูงสุดก็อยู่ที่เอ่อสามร้อยครับผม แต่ถ้าเราเล่นในโหมด Among Us จะได้เงินสูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยครับผม แต่แน่นอนแต่แน่นอนเนาะเขาส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบเล่นเป็น Among Us เท่าไหร่เพราะว่า มันไม่บู๊อ่ะ ไม่ใช่มันไม่บู๊ครับผม ผมว่าผมต้องรอให้ทีมฟ้ามาแถวตรงนี้ก่อน คือทีมฟ้าคือทีมแดงโคตรโหดอ่ะเออ หายังไงที่หายังไงก็ไม่รู้ คือถ้าฝั่งหนึ่งมันไม่ใช่ถ้าไม่มี spy บอกเลยว่าการฟาร์มเงินของ Engineer โอ้เฮจี้แม่งเก่งเกินนะทำไงดีวะเนี่ย ลากมาถึงตรงนี้คือถ้าทีมฟ้ามาลากถึงตรงนี้เป็นไปได้ยากนะครับผมนะ เป็นไปได้ยาก ทำให้การฟาร์มของ Engineer ค่อนข้างแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผม ไม่ค่อยได้ได้ดีเท่าไหร่แต่แน่นอนนะผมถ้าทีมฟ้ามันดันถึงตรงนี้ได้ ได้เนี่ยผมบอกเลยว่าเนี่ยบอกเลยว่า ว่าทีมแดงเราเนี่ยกากนะผมทีมแดงเรากาก แน่นอนทีมแดงเราชอบแบบเก่งอะเก่งตลอดเลยอะ ไม่มีตัวไหนที่แบบไม่กากเลยอะ ข้อสงสัย นะผมถ้ามาถึงตรงนี้ได้ก็แสดงว่า ทีมฟ้าแม่งกากผมอยากให้มันมาถึงตรงนี้เร็วๆที่หายเลยเพราะว่าตรงนี้มันจะเพิ่มเวลาต่อเวลาเพิ่มนะ เฮ้ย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 อีกที ชอบอีสีทอง ทีมฟ้าเร็วๆคือผมเล่นเป็นทีมแดงแต่เอาใจช่วยทีมฟ้าเพราะว่า เรียกเพราะว่าผมจะได้ฟาร์มเงิน เป็นแย่ผมชอบละโมบผมโคตรละโมบเลย ทีมแดงเราก็เดินโคตรไวนะผม คือเราก็มาตัวล่อนะผมให้ sentry ของเราที่เราสร้างเนี่ย มันจะยิงโดนนะผม เอ้ามันผ่านตรงนู้นมาแล้วทำไมมันยังนี่อยู่วะ นี่ ถ้ามาถึงตรงนี้ได้แล้วเนี่ยมันสามารถฟาร์มกันได้เลยเห็นไหมผมฆ่าสองตัวแล้วเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวดูดิทีมแดงโคตรเราโคตรโหดอ่ะ โอ้ บ้าบอ เหมือนว่ารอบนี้เหมือนว่า คือรอบเนี้ย เนี้ย คือด่านเนี้ยมันไม่ค่อยแบบ คือด่านนี้ก็เหมาะกับ Engineer นะแต่แน่นอนคนเดียวไม่พอผมต้องเล่นหลายคนครบห้าคนเลยแหละ คือผมว่าก็อยากให้ดูดิเดี๋ยวเวลาหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยให้โอกาสให้โอกาสเราฟาร์มเงินหน่อยได้เปล่า ก็อยากจะฟาร์มเงินเหมือนกันนะเฮ้ย เฮ้ยไอ้บอทเวน ค่ายสองคนเองอะ คือบอทมันโหดอะเออไอ้บอท บอทมันได้ตัวไหนมันก็จะเล่นโหดยกเว้นทีมฟ้านะทีมฟ้ามันเล่นไม่ค่อยโหดเท่าไหร่บอทอะ ทีมฟ้าบอดไม่ค่อยโหดนะผมแต่ทีมแดงบอดโคตรโหดเลย เนี่ยดูเซนที่ผมไม่ค่อยได้ทำงานเลยเนี่ย โอ้ แย่ ดูไอตัวนี้ดิเนี่ยไอตัวเนี่ยมันเก่งอ่ะ ผมเลยยังไม่ได้ตายสักครั้งเดียวเอ้ยตายก็ตายไปครั้งเดียวด้วยว่ะ เนี่ยเวลาจะหมดแล้วเนี่ยเอ้ยรีบไปเร็วๆไปเร็วดิ เฮ้ยคือจะยิงอ่ะ เฮ้ย แต่แน่นอนนะผมผมจะ ไม่หยุดยั้งผมจะตัดที่ไปตอนนี้ผมได้สามร้อยที่ผมเล่น Engineer นะครับ คือผมว่ามันไม่ได้อะ เพราะไอ้ที่จริงผมต้องทำได้นะแต่ทำไมครั้งนี้มันพอผมอัดคลิปแล้วมันไม่ได้วะงงเลยอะ โคตรงงเลยเอ้ยลืมปิดทีวีเลย คือผมงงมากนะปกติแล้วอะคือปกติแล้วอะทำไมตอนนั้นผมพอตอนที่ยังไม่อัดคลิปผมทำได้ตอนที่ผมอัดผมทำได้ ทำได้เฉยเลยงงมาก โอเคสวัสดีบ๊ายบายครับผม